สวัสดีปีใหม่ครับผม หลังปีใหม่นะครับเนาะพาออกมาหาอยู่หากินที่เก่าครับผม เมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่ สามนะครับเนาะ ออกมาดู ร่องรอยหนูครับบ่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้ม หรือว่ามีหู้ให้เฮาได้ดักหรือเปล่านะครับ ไปดูน้ำกันครับผม ไปครับผมสองทุ่มครับออกมาดูไอ้กับดักเข้าครับ กับดักโมดิฟายและก็ไมโมก็มีนะครับ ประมาณอยู่จักสิบหลังเนี่ยครับพี่น้องใส่ อยู่ขั้น ขั้นหน้านะครับเนาะ ขั้นเดียว สองฟังครับผม เหยื่อของเขาก็เป็นบักหอย บักหอยก็ข้าวโพดนะครับผมมาใส่ ของแรงกันไปดูน้ำกันครับผม ว่าสิมีความหมานหรือเปล่านะครับผม เมื่อนี้ก็วันที่สามนะครับเนาะวันที่สาม ของเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับผม ไปครับ ใส่ไปใส่เนี่ยเนาะบัดไปน้อง หลังแหลกของเราครับอยู่แถวนี้แหละ อันนี้เป็นเหยื่อกระโพดครับผม บ่เข้าครับ ไป แต่ว่ามีห้อยกัดหญ้าอยู่ด้วยครับแต่ว่าก็มีคนใส่อยู่นะครับแต่ว่าก็ ไม่รู้ว่าจะ มีความหมานหรือเปล่านะครับมือนี้ หลังที่สองครับผม เหยื่อกระโพด บ่มากครับผม ยังเหมือนเดิม สิบหลังพี่น้องเงียบกิ๊บ นี่หลังสุดท้ายครับผมเหยื่อกระโพด หนูน่าจะบ่ทันออกครับแต่ว่ามีห้อยกัดอยู่นะครับ ห้อยกัดหญ้าอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวรอรุ่นพรุ่งนี้เลยครับผม ว่าสิมีความหมานหรือเปล่านะครับพรุ่งนี้ เอาช่วงนี้ก็นอนหลับฝันดีทุกคนครับผมเจอกันตอนเช้าครับ สวัสดีครับผม อดีเช้าวันที่สี่ครับ ออกมาดูกับดักครับผม ใส่ไว้สิบหลังนี่แหละครับเมื่อคืนก็มาเบิ่งตอนสองทุ่มนะครับ หนูว่าท่านออกก็เรื่องไหนบ่นี่ครับแต่ว่าก็มีห้อยกัดอยู่นะครับก็ คอยรุ่นคอยชมน้ำกันยามเช้านะครับเนาะจะ มีความหมายให้ท่านผู้ชมได้รับชม นี่แหละครับใส่อยู่ ขั้นเดียวนี่แหละครับ ขั้นหน้าขั้นนี้นะครับ ใส่ฟังนี่ครับฟังพี่นะครับสองฟัง สิบหลังครับผม ไปดูน้ำกันครับผม ย่างมากปุ่นครับหมา หมาตัวง่ายนะครับมากวนแล้วครับผม ในนอกบ้านนี่พี่น้อง ไปไปไปดูน้ำกันครับผม เผื่อมีความหมาน อากาศเย็นๆครับมื้อนี้ ของวันที่สี่นะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ เว้นกับเหตุการณ์เหตุงานแหละครับวันจันทร์นะครับเนาะ ไปดูน้ำกันครับ หลังแหลกของเรา เนี่ยหอย ยังอยู่คือเก่าครับผมเดี๋ยวเก็บครับเดี๋ยวเก็บ ถ้าพี่ข้าวโพดครับ อันนี้ข้าวโพด เงียบกิ๊บพี่น้อง หากินยากแท้หนูนี่ก็ได้นี่ครับข้าวโพดเฮาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผม โอ้น้ำหมอกลงครับผมเปียกเบิดเนี่ย ท่านได้ยักตัวอยู่ครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม เรื่อยคือรถไข่โอ่งนี่ เรื่อยเรื่อยไปเรื่อยนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวหลังนี่ โอ้เนี่ยข้าวโพดอยู่เหมือนเดิม เป็นจังไดเนาะว่ามันห้อยกัดหญ้าอยู่นะครับแต่ว่าบ่เข้าไปครับผมเมื่อกี้นี่ดูมาจากปุ่นนะครับฟังข้างล่างครับผม บ่ได้จักโตครับผมสี่หลัง ไปข้างบนครับบ้านนี้ ข้างบนข้างบน โอ้ <coughs> หลังนี้ก็เงียบกิ๊บ บ่หมานคือเพิ่นเลยครับใส่หนูนี่ หนูก็บ่หมานหนูก็บ่มีกับปานนั้นล่ะครับแถวบ้านผม ทางสระแก้ว แต่อาจจะเป็นโซนนะครับเนาะ อีกโซนทั้งหนึ่งเพิ่นก็ใส่อยู่ครับ ช่องเพิ่นเพิ่นก็ขึ้นโอ้สุดยอดครับเพิ่นน่ะ อืม หลังนี่ลั่นครับผมหลังนี่ลั่น จมไปจมมาหลังนี่ลั่นเสยถือบ่ล่ะ อ๋อถืออยู่ครับถืออยู่ถืออยู่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเลยครับ นี่ครับผม เอาบอยเบิ้งดนนะครับแค่นี้แหละครับผมพอเห็นตัวนะครับเนาะยาวต่อครับผม ยาวต่อยาวต่อ เพิ่มมีความหมานเพิ่มเติม ในหลังนี้โอ้ บ่มาครับผม ไม่มาไม่มา เนี่ยหอยเฮาบ่เข้าครับผม โอ้ยมัดจังเลยเนาะบ้านพี่น้อง แก่ยาก อ่ะเก็บก่อนครับผม หลังนี้เป็นไดครับพี่น้องโอ้ เรื่องนี้ก็บ่เอาครับผม นี่ครับคลองเพิ่นแถวนี้ผ่านมานี่ แต่ว่าก็เห็นฮอยคนใส่อยู่นะครับ หมายนี่นะครับผม <coughs> บ่ว่าหมายใดนะครับ ที่ผมไปใส่ก็มีฮอยคนใส่แล้ว ก็ขี้เก่าครับว่าง่ายนะครับผม อาจจะโอ้เอาไปกินเบิดแล้วนะครับ บางหม่องก็ได้ แต่อาจจะหลงเหลือบางหม่องนะครับเนาะก็ลุ้นกันต่อไป หากันไปสู่กันไป หลังนี้เป็นยังไง บ่มาครับผมเบิ่งนี่ครับฮอยกัดหญ้าครับผมนี่ นี่ครับฮอยกัดหญ้าครับเขียวๆอยู่นะครับนี่เมื่อวานผมมาใส่ บ่เข้าครับผม บ่เข้าเลย หนูก็พอเหลืออยู่ครับพอมีอยู่ แต่บ่เข้ากับเฮา เดี๋ยวค่อยมาใส่อีกเนาะครับเนาะไม้นี่ พี่ฮอยกัดหญ้าครับเต็มเลย น้องพี่ พี่เต็มเลยครับนี่ พี่ เออ บ่ออกบ่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด เอาค่อยมาใส่อีกเนาะครับเนาะ ไปครับผม เหลือบ่กี่หลังแล้วครับ เหลือสามหลังมั้งครับนี่ น่าจะสามหลัง หลังนี้ก็บ่มา เหยื่อหอยเฮา โอ้ยฮอยกัดหญ้าเพียบเลยพี่น้องแต่ว่าบ่เข้า หนูบ่ออกบ่เมื่อคืนนี่ เดือนหงายนำนะครับเมื่อคืนนี่ อากาศก็หนาว เดือนหงาย เดี๋ยวค่อยมาใส่อีกครับ ไปครับผม ลุ้นกันต่อไป มาตั้งแต่ท้ายแล้วครับเหลือสองหลัง หลังนี้ก็บ่โดนบ่มา เอาเก็บครับไปครับผม หลังสุดท้าย <coughs> หลังสุดท้ายของเรา อยู่ไหนล่ะที่นี่ แถวพี่แถวพี่พี่น้องแถวพี่ อาจจะเป็นแถวพี่ เอาสุดท้ายครับผม อืด บัวถือครับ ยังคือเก่าพี่น้อง กินยากลำบากจังเลย อ๋อนี่ ไปครับผมหมดแล้ว เบิ่งคลิปมากอะน่าจะเห็นอยู่หรอกครับตัวใหญ่ตัวน้อยก็พอได้ป่นได้แจ่วอยู่นะครับ ใส่ผักแล้ว โอ้หลังสงกรานต์ครับผมหาอยากหากินเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นคลิปแรกของ อ่าหลัง ปีใหม่เนาะครับเนาะปีใหม่ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะครับเนาะปีนี้ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สี่ เดือนมกราคมนะครับเนาะก็จังใดก็ เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนสระแก้วเด้อครับผมหนุ่มอุบลคนชอบหากินเนาะครับเนาะ ได้ไม่ได้ก็ไปเหมือนเดิมครับผมก็ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเบิ่งคลิปจนจบนะครับเนาะเอาลำลากับบรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้าเหมือนเดิมครับผม อ่ะนี่ครับผม อากาศหนาวๆครับมื้อนี้ก็ได้เอาไปผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ